สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรามาเจอกับคลิปสอนการใช้สกิลอีกแล้วนะครับสกิลที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นั่นคือสกิลมูฟ ELASTICO นั่นเองนะครับผม <coughs> นะครับสกิลมูฟ ELASTICO เนี่ยใช้ยังไงนะครับอย่างแรกเลยนักเตะที่จะใช้สกิลมูฟนี้ได้นะครับต้องเป็นนักเตะสกิลมูฟ5ดาวนะครับผมนะแล้วก็ปุ่มที่ใช้เนี่ยคืออนาล็อกขวาอย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้ใช้ปุ่มอื่น นะครับ การใช้สกิลนี่นั่นก็คือนะครับการดันอนาล็อกขวานะครับ มาทางขวานะครับแล้วอ้อมหลังเป็นครึ่งวงกลมกลับไปทางซ้ายนะครับหรือดันอนาล็อกขวาไปทางซ้ายของนักเตะนะครับแล้วดันอ้อมหลัง กลับมาทางขวาของนักเตะนั่นเองนะครับมันจะทำได้2ทางนั่นเองนะครับสกิลมุมนี้ นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ดูนะครับผมจะทำให้ดูนะครับอย่างแรกดันอนาล็อกขวา แล้วอ้อมหลังไปทางซ้ายนะจะเป็นแบบนี้ปุ๊บนี่ นะครับขวาแล้วอ้อมหลังไปทางซ้ายนะครับเป็นอย่างนี้นี่แต่ถ้าเกิดว่าดันจากซ้ายแล้วอ้อมหลังมาทางขวาจะเป็นอย่างนี้นะครับปุ๊บ นี้ปุ๊บนะครับ ถ้าเกิดจากขวาแล้ววนไปซ้ายนะครับปุ๊บแบบนี้เขาจะเรียกว่า ELASTICO นะครับนี่ นี่อย่างนี้คือ ELASTICO นี่ ELASTICO นะครับแต่ ถ้าเกิดว่า ซ้ายไปขวานะครับปุ๊บอย่างนี้นี่อย่างนี้เขาจะเรียกว่า ELASTICO Reverse นะครับซึ่งมันก็คือวิธีใช้มันก็เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่เวลาสลับฝั่งกันเนี่ยแอนิเมชันมันจะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วมันจะเป็นอย่างนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับวิธีเรียกมันก็เลยจะต่างกันนิดนึงนะครับแต่วิธีใช้เหมือนกันเลยนะครับเป็นอย่างนี้นะครับแอนิเมชันจะเป็นสองอย่างแบบนี้ขวากับซ้ายนะครับ ไปได้2ทางนะครับซึ่งก็วิธีสกิลมุมเนี่ยมันก็มีค่อนข้างมีประโยชน์นะครับในกรอบเขตโทษ นะในการที่เราจะหาทำเหลี่ยมทำมุมในการยิงหรือเอาไว้สลัดตัวประกบก็ได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นแบบนี้ นะครับถ้าผมเนี่ยหันเฉียงเฉียงออกประตูอย่างเงี้ยมุมยิงมันก็จะไม่มีใช่ไหมแต่ถ้าผม reverse ปุ๊บมุมยิงมันจะมีเราก็ยิงได้ นะครับ เนี่ย เห็นไหมเราหันเฉียงออกไปอย่างนี้เรา reverse ทีนึงปุ๊บเราก็มุมมันก็จะเปิดมากขึ้นนะครับทำให้เราสามารถเลือกมุมที่จะยิงเสาแรกหรือเสาสองหรือว่าอย่างที่ผมยิงเมื่อกี้คือ reverse เสร็จแล้วก็ปุ๊บแล้วไซด์ก้อยเสาแรกเงี้ยเห็นไหม มันก็ เป็น combo ที่แบบไซด์ก้อยก็ค่อนข้าง meta ตอนนี้นะครับ นะหรือจะถ้าเราหันออกทางนี้เราจะปุ๊บให้มันเข้าในแบบนี้เราก็ยิงได้เหมือนกัน นึกออกไหม เนี่ยครับสกิลนี้มันก็เลยจะแอนิเมชันมันค่อนข้างที่จะแบบปึ๊บปึ๊บนิดนึงนะครับแล้วเราก็ทำเหลี่ยมทำมุมเพื่อให้เราไปจบสกอร์ได้นั่นเองนะครับสำหรับสกิลมุมนี้ ELASTICO นะครับหรือเราจะ combo ในการแบบเลี้ยงมาปุ๊บ fake shot ทีนึงแล้วก็ปุ๊บเข้าในอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ นะแบบ fake shot ทีนึงให้ ฝั่งตรงข้ามเขาแบบชะงักนิดนึงแล้วเราก็ ELASTICO ใส่ทีอย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้เห็นไหม มันก็ ใช้ได้หลากหลายนะครับอยู่ที่เราจะ เอาไปใช้แบบไหนนะครับก็สกิลนี้เนี่ยยังไงก็ไปลองฝึกลองใช้ นะไปทดลองกันดูนะว่าใช้แล้วเป็นประโยชน์อะไรยังไงก็ เข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้หรืออยากให้ผมแนะนำสกิลมูฟไหนนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำการใช้สกิลมูฟ ELASTICO นะครับก็ ไม่ยากไม่ง่ายนะครับลองใช้กันดูว่าทุกคนก็ใช้เป็นกันอยู่แล้วแหละนะครับก็ยังไงถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับไว้เดี๋ยวมีสกิลอื่นมาแนะนำก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับผม